ตอนเย็นๆค่ำๆวันนี้พาเฮียจีวอนมาดู เฮียจีวอนเป็นสะพานบุญ ได้ บอกบุญต่อเติมกุฏิให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระอุปัชฌาย์ ท่านมาจำพรรษาที่ วัด ถ้ำเสือ อำเภอเขมราฐจังหวัด อุบลราชธานี ท่านได้ขอความ อนุเคราะห์ท่านได้บอกบุญไปยังเฮียจีวอน ขอให้เฮียจีวอนเป็นกระบอกเสียงเป็นสะพานบุญ เป็นสะพานบุญในการต่อเติมกุฏิเพราะว่าพระ สงฆ์ที่อยู่นี่3รูปก็มีกุฏิอยู่2หลัง ก็ ต่อเติมกุฏิอีก1หลัง ก็เป็น3หลัง ญาติโยมร่วมทำบุญมาก็ได้ซื้ออุปกรณ์แล้ว ซื้ออุปกรณ์แล้วอนุโมทนาบุญมากๆได้ต่อเติมกุฏิถวายพระเดชพระคุณหลวงพ่อวัด ถ้ำเสือวัดถ้ำเสือ อนุโมทนาบุญสามารถร่วมทำบุญด้วยกันได้ ทำบุญด้วยกันได้เพราะว่าจตุปัจจัยยังไม่เพียงพอ ต่อเติมแล้วก็ 20,000 กว่าบาทอนุโมทนาบุญ กุฏิมีแค่2หลังอยากได้อีก1หลัง ก็ให้พระสงฆ์ท่านได้ จำวัด สาธุอนุโมทนาบุญกับญาติโยมที่ ได้ร่วมบุญมา ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดขึ้นกับทุกคนทุกท่าน ถวายกุฏิถวายที่พักอาศัยให้พระสงฆ์ชื่อว่าให้ความสุขชื่อว่าให้ความสำเร็จ บุญกุศลย่อมสำเร็จกับทุกคนทุกท่านทั้งกลางวันและกลางคืนสาธุสาธุ
สมมติว่า